สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่บ้านใหม่ท่าเรือตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงราย บ้านหลังนี้นะฮะ ลูกค้าที่เราเคยถ่ายเป็นคลิปที่ เอส เอส สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่ นะฮะ บ้านหลังนี้ราคาคราวที่แล้วเจ้าของขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนบาทนะฮะ ตอนนี้เจ้าของปรับลด ลงมาอีก หนึ่งแสนบาทแล้วก็ ทำรั้วกำแพงด้านหลังเพิ่มเติม ตอนนี้รั้วรอบขอบชิด จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะฮะว่าบ้านหลังนี้ ได้ทำอะไรไปบ้างนะฮะ ก็เป็นบ้านติดถนนนะฮะหนึ่งหนึ่งสองหกนะฮะสายอำเภอพานไปอำเภอป่าแดดนะลูกค้า ด้านหน้าติดถนนเป็นเส้นตรงเลยนะฮะไม่คดไม่เคี้ยว ด้านหน้าแปลงก็ไม่มี สิ่งกีดขวางใดๆนะฮะ หน้าแปลง กว้างอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเมตรนะลูกค้าด้านซ้ายลึกอยู่ที่เจ็ดสิบเมตร ด้านขวาลึกอยู่ที่หกสิบหกเมตรส่วนความกว้างด้านหลังสามสิบสามเมตรนะฮะเป็นรูปตัว L นะฮะลักษณะเป็นรูปตัว L รั้วรอบขอบชิด แล้วก็พร้อมอยู่เลยนะลูกค้าเป็นบ้านพร้อมอยู่บ้านหลังใหญ่สวยงามมากเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูในพื้นที่นะ
เดี๋ยวเราเต็มของไว้แล้วเปิดไฟตัว
ครับผม ขอเดินชั้นล่างก่อนนะฮะ ไอตัวนี้นะฮะลูกค้า เดินระบบน้ำอ่าไฟหมดแล้วนะฮะปูพื้นบ้านด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยนะฮะ ด้านข้างก็ติดกับเพื่อนบ้านนะฮะ จะมีคลิปที่ เอส เอส สอง สาม สอง เจ็ด สี่ ลูกค้าสามารถไปชมได้เลยนะฮะ ด้านล่างทำเป็น ผนังนะฮะลูกค้าผนังสองชั้นนะฮะ เป็นผนังคอนกรีต สะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะบ้านหลังนี้มีเรือนรับรองอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะฮะ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องปรับอากาศนี้เจ้าของแถมให้หมดเลยนะฮะคลิปคราวที่แล้ว ด้านล่างก็จะมีบันไดขึ้นไปนะฮะ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่เลยนะฮะรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะลูกค้านะสะอาดมากเลยนะฮะ หลังนี้นี่มีกี่ห้องนอนห้องนอนนะฮะ หลังนี้
ตรงนี้ปัจจุบันสามที่จริงมีสี่แต่เรา ตีกำรั้วมันออกมาให้มันมีพื้นที่ว่างกว้างๆตัวนี้มีสาม
อ๋อ บันไดขึ้นชั้นบนจากด้านล่างนะฮะลูกค้า ตกแต่งสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะฮะ เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่เลยนะฮะ สวยงามนะฮะลูกค้าสวยงามสะอาดสะอ้านพร้อมอยู่มากเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะฮะ สวนแกก็จะเขียวนะฮะเขียวชอุ่มเลยผลไม้หลากหลายด้วยนะฮะ ได้วิวดอย ดอยงามนะลูกค้านะ อยู่ชั้นล่างชั้นสองนะให้เห็นวิวได้ชัดเจนเลยนะฮะ ตัวบ้านหลักก็จะ แข็งแรงนะลูกค้าแข็งแรงแล้วก็สะอาดสะอ้านมากนะฮะ จะเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ ติดเครื่องปรับอากาศนะทุกห้องเลย เครื่องปรับอากาศทุกห้องผนังก็จะเป็น ผนังสองชั้นนะฮะด้าน ด้านนอกก็จะเป็นไม้นะฮะไม้จริงนะฮะลูกค้า มีโซนของห้องเก็บของนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็เป็นโถงนะฮะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะฮะเฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะฮะคราวที่แล้วแกก็บอกว่าให้หมดนะฮะลูกค้านะให้หมด แกทำอย่างดีเลยนะฮะเจ้าของบ้านทำอย่างดีมากเลยนะฮะ เครื่องปรับอากาศ อ่าหลังนี้นะฮะหลังนี้มีที่เห็นนี่มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลยทีเดียวนะฮะเครื่องปรับอากาศ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเรือนรับรองเนาะ
ครับ
ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเฮียซิมอนคุณซิมอนโดยตรงนี่ลูกค้าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
มีเบอร์โทรขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ
เบอร์โทร เอ่อเบอร์โทรศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์ เก้า เก้า
ห้าศูนย์สี่
ห้า ศูนย์ สี่
เก้าศูนย์เก้าสาม
เก้า ศูนย์ เก้า สาม นะฮะเป็น
เบอร์ไลน์ก็เหมือนกันครับ
ไลน์ แอด แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมครับ
เบอร์นี้เลยใช่ครับ
โอเค ก็ลูกค้าสามารถคุยตรงกับเจ้าของได้เลยตามเบอร์ที่เราแนบไว้ให้ได้เลยนะฮะ บ้านหลังนี้นี่สองชั้นนะลูกค้านะใหญ่มากนะฮะ เป็นบ้านหลังใหญ่มากแล้วก็จะมีเรือนรับรองมีห้องครัว และก็พื้นที่เหลือสำหรับสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะฮะ ตกแต่งสวนสวยงามนะฮะแล้วก็ ผลไม้นะลูกค้ามีกินในบ้านเลยนะฮะ ดูมะม่วงฮะดูมะม่วง ลูกดกมากเลยนะฮะลูกดกมากเลย ปูกระเบื้องรอบบ้านนะฮะ
อะไรก็ใหม่หมดนะ
อันนี้ อันนี้ทำครัวใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครัว
นี่เป็นห้องครัวนะฮะลูกค้า
ตู้เย็นคือเฟอร์พวกอะไรใหม่หมดแล้ว คนที่เลยเลยรีโนเวทเขาก็ซื้อมาใหม่
ไปดูเรือนรับรองนะลูกค้า สวยนะฮะบ้านหลังนี้สวยมากนะฮะแล้วก็พื้นที่ติดถนนหลักนะฮะคุ้มค่า การเดินทางก็สะดวกสบายนะฮะอันนี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องรับรองครับ
อ๋อนี่เป็นห้องรับรองนะฮะ
คือประตูหลักก็อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว
มีห้องน้ำในตัวนะฮะ
ใช่
กันห้องได้อีกนะลูกค้ากันเป็นห้องได้อีกนะฮะตรงนี้ เป็นห้องรับรองห้องใหญ่
เออเรียน เรียนห้องรับรับรอง
ทำอย่างดีมากเลยนะฮะลูกค้า ปูกระเบื้องชิดเพดานเลยนะฮะเครื่องปรับอากาศแล้วก็
มีหมดครับใหม่หมดเลยไม่เคย
เครื่องทำน้ำอุ่น ใหม่ทุกอย่างนะเครื่องปรับอากาศที่เห็นเห็นอยู่นี่แค่บ้านหลังใหญ่นี่ก็ห้าตัวได้ไหม
ใช่
อันนี้
ทั้งหมดเครื่องปรับอากาศอย่างเดียวก็ไปแสนกว่าแล้ว คือ
<laughs> เจ้าของบอกว่าเครื่องปรับอากาศอย่างเดียวก็แสนกว่าแล้วลูกค้า อ่ารั้วรอบขอบชิดนะฮะได้วิวดอยงามนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ ส่วนของ อ่าด้านหลังนะฮะเหลือนะ ด้านหลังนี้เหลือพื้นที่ที่จะปลูกสร้างได้อีกนะฮะดินก็ถมนานนะลูกค้า อ่าเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเรายังไม่ได้ทำกำแพงด้านหลังนะฮะตอนนี้รั้วกำแพงด้านหลังก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ก่อกำแพงขึ้นมาประมาณ อ่าแปดสิบเซนแล้วก็ ทำเป็นเมทัลชีตนะฮะทำเป็นเมทัลชีต รั้วเหล็กนะฮะสวยนะ รั้วรอบขอบชิดนะฮะรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ผลไม้นะมีทุกอย่างเลยนะฮะในพื้นที่ มีมุมนั่งจิบกาแฟตอนเช้าด้วยนะฮะ มุมนี้สวยเลยนะฮะ ก็บ้านสวยแล้วก็สะอาดอีกหลังหนึ่งเลยนะลูกค้านะ บ้านเลขที่หกสิบสี่นะฮะหกสิบสี่บ้านใหม่ท่าเรือตำบลสันมะเค็ดนะลูกค้าสามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรที่เราแนบไว้ให้ด้านล่างเลยนะฮะ คุณซีมอนนะฮะคุณซีมอนเบอร์โทรนี้เลยนะฮะลูกค้า
แล้วก็
มะม่วงเขียวเสวยนะฮะ
โซลาร์เซลล์ไฟนี้ใบเกือบห้าหมื่น
ติดโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอครับ
เกือบห้าหมื่น
ทุกจุดเลยเหรอครับ
ทุกจุด เนี่ย
เขาบอกว่าติดโซลาร์เซลล์ ทั่วบ้านเลยนะฮะ
เป็น ใช้ทั่วบ้านเลยคือข้างนอกไฟข้างนอกบ้านนี้ไม่ต้องใช้ไฟเลย
ข้างนอกนี่ตกดึกมาสว่างทั้งทั่วบ้านเลย
กลางคืน ใช่เหมือนสนามบอล
ติดกล้องวงจรปิดไหมครับ
ตีตีจริง
ติดกล้องวงจรปิดทั่วเหมือนกันนะฮะแล้วก็โซลาร์เซลล์ทั่วบ้านเลยนะลูกค้านะ ติดถนนหลักนะฮะ
คือ คือกลางวันกลางคืนไม่ต้องมาเนี่ยไฟข้างนอกนี้มัน
และผลผลไม้พวกนี้นี่
มัน
เอาเอามาปลูกเหรอครับเนี่ย
ใช่เราซื้อมาปลูก
อันนี้ต้นอะไรครับนี่ ละมุดหรือว่าไง
อันนี้ละมุด
โอ้ทำไมมันลูกใหญ่จัง
<laughs> ละมุดใส่นอก
สายพันธุ์
ของเวียดนามละมุดนี้ของเวียดนาม
อ๋อ
ดู
ลูกใหญ่มากเลยนะลูกค้า
ใหญ่กว่าเท่ากับกำปั้นเลย
เท่ากำปั้นเลยนะฮะ
เนี่ย ทุกลูกเลยนี่ก็ออกไปเรื่อย
อันนี้มะละกอนะลูกค้านะ
ๆมะละกอ
มีกินทุกอย่างเลยนะฮะ
จ้ะบ้านนี้ผลไม้ประมาณเกือบยี่สิบชนิด
มีผลไม้เกือบยี่สิบชนิดนะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กิน
ขนุนก็ดกมากเลยนะ
ขนมนี่สองกินไม่หมด
นี่ฮะต้นขนุน
ลูกเป็นสิบกว่าโล
ลูกดกนะฮะ มารอบนี้เขียวชอุ่มเลยนะฮะ ข้าวข่าวที่แล้วเห็นเอาปุ๋ยไปไว้ในหมด
ก็ไป
เอา
เทข้างหลัง
อ๋อเอาไปปลูกสวนหมดแล้วใช่ไหมครับ
ปลูกข้างหลังใช่รั้วที่เวลาเราเกาะขึ้นมาแล้วก็เอาดินนี้เทลง
อ๋อ
ก็ตอนที่ว่าสันมาไทย
ครับเมื่อคราวที่แล้วเห็นมีปุ๋ยเยอะแยะเลยนะฮะแกเอาไปปลูกต้นไม้
เพิ่งมาวางแค่นั้นเอง ก็ยังเหลือยังเหลืออยู่
ประดับหมดแล้วนะ
เนี่ยยังเหลือส่วนหนึ่ง
ไม้ผล
ตอนนั้นเราเอามาลงมาหกหกร้อย
ครับ
หกร้อยถุงก็ก็ดินนี้ก็ไป เป็นหมื่นกว่าแล้ว
ผลไม้เกือบยี่สิบชนิดนะฮะในพื้นที่ ตกแต่งสวนได้สวยนะฮะตกแต่งสวนได้สวยลงตัวแล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะฮะ
มีมีส่วนครัวด้วย เนี่ยตรงนี้ แป้งเขาเป็นคนแฟนเราเป็นคนที่จัด
อ๋อนี่จะสวนครัวเล็กๆนะ
เราก็จัดให้เขา ใช่ ก็บุกอ่า
นะฮะ
ผักชีลาว
ผักชีฝรั่งผักชีลาวฮะ สวนครัวเล็กๆนะฮะลูกค้า ก็คุ้มค่านะฮะ คุ้มค่า รั้วรอบขอบชิดพื้นที่เยอะนะลูกค้า ก็ท่านไหนนะฮะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์ว่าซัน ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ